เตานายเจียนนะครับ
เตานายเจียนเนาะ
เตานายเจียนนะครับอยู่นู่นเขาสร้างอาคารคุมไว้เพื่อ ให้เห็นลักษณะเตาเผาสมัย อันนี้สมัย800 ปีมาแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นภาษากรมศิลป์ก็คือพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 18 แสดงว่า เป็นเตาเผา หลายร้อยปีนะครับที่ใช้เตานี้เผาซึ่งอำเภอบ้านกวดเนี่ย เยอะครับเตาเผาลักษณะนี้แต่เตาเผาของเตาเผานายเจียนเนี่ย เขาอธิบายว่าเป็นเครื่องปั้นดินเผา ขนาดเล็กนะครับเช่นเป็นกระปุกตลับโถและชาม นะฮะ ซึ่งเราจะได้ไปดูของจริงที่พิพิธภัณฑ์พิมายว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งเขาก็ขุดค้นพบบริเวณนี้มากมายแต่เขาเอาไปเก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ที่เมืองพิมายซึ่งเราจะได้ไปดูว่า สมัย800 ปี เขาสร้างภาชนะนะครับคือเครื่องปั้นดินเผานี่ เป็นลักษณะรูปร่างจริงยังไงแต่ก็จะมี รูปนะครับเป็นภาพ ส่วนหนึ่งอยู่ที่ ในเตาเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
ลักษณะของเตาเผากันเลย
เราไปดูข้างในเลยนะครับ
อย่างนี้ แสดงว่าตรงที่บ้านกวดเนี่ย เป็นแหล่งการค้าขายเป็นแหล่งอุตสาหกรรม ที่ใหญ่นะครับ อันนี้คือ นะครับเราต้องมาดูด้านข้างครับ จะได้เห็น นะครับลักษณะก็เป็นแค่เป็นกองดินนะ นี่ครับ ก็มีผังนะครับผัง แล้วก็มี ลักษณะเตาเผามันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือของ จริง
เตาเผานายเจียนนี่จะอยู่ในศตวรรษที่เท่าไหร่พี่
ก็ตามประวัติก็ตั้งแต่ 15 ถึง 18 ก็คือ 800-900 ปีมาแล้วครับ
โอ้
ที่เราเดินทางมาเนี่ยที่เราเดินทางเป็นเส้นทางเนี่ยเส้นทางนี่ คือศตวรรษที่ 18ที่เราเดินเป็นเส้นทางโบราณ แต่เตาเผานี่ เกิดมาก่อนละมีการค้าขายกันมาก่อนละ จริงๆมันก็เป็นเส้นทางซึ่งค้าขายกันมานานแล้วแหละแต่หมายความว่าพอพุทธศตวรรษที่18ของพระเจ้าชัยวันที่7เขาสร้างเหมือนกับว่าสร้างเป็นมาตรฐานมีที่พักคนเดินทางอะไรเมื่อก่อนมันไม่มี เขาก็เลยมาสร้างที่พักคนเดินทางให้เป็นกิจจลักษณะ แล้วก็ผ่านเส้นทางค้าขาย ซึ่งภาชนะ ซึ่งปั้นดินเผาของบ้านกวดนี่มีมากครับมีเยอะมาก แต่ว่าในพื้นที่บ้านกวดและละหารทรายนี่มีเป็นร้อยๆเตาเผา ก็แสดงว่าในภาคอีสาน หรือไปเมืองเขมรเนี่ยใช้เตาเผาใช้เครื่องปั้นดินเขาเผา ของที่นี่ ได้ขุดค้นพบนะครับว่าไอ้ภาชนะเหล่านี้เครื่องปั้นดินเผา จะผลิตจากเตาเผา นายเจียนนะครับ แล้วก็ถ่าย ไว้ว่าเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงชื่อว่าเตาเผานายเจียนก็เป็นที่ระลึกของ นายเจียนนะครับซึ่งเป็นเจ้าของที่นี้ แล้วก็ท่านได้ บริจาคที่ จำนวน1 ไร่นะครับ1 ไร่เศษเพื่อให้เป็นของกรมศิลปากร เพื่อเป็นสมบัติของชาติ ให้กรมศิลป์ไปเลยนะครับ ยกที่ของตัวเองให้นะครับก็เลยกรมศิลป์ก็เลย เพื่อเป็นที่ระลึกแก่นายเจียนก็เลยตั้งชื่อ เตาเผาเป็นเตาเผานายเจียน
จุดต่อไปเราก็จะปั่นจักรยานต่อนะครับ ไปที่ปราสาทถมอ อยู่ที่บ้านละหารทรายเก่า ตำบลหินลาด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นปราสาทประเภทธรรมศาลา หรือที่พักคนเดินทาง
ตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทถมอ
ครับ
ถมอเป็นภาษาเขมรแปลว่าหินก็คือปราสาทหิน
ครับ
แต่ตรงนี้ปราสาทถมอเนี่ยก็คือเป็นจุดพักจุดที่10ต่อจากปราสาทตาเมือนซึ่ง เราได้ผ่านมาแล้ว
ครับ
ลักษณะปราสาทเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกันเขาเรียกประเภทธรรมศาลาหรือที่พักของคนเดินทาง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆจะปรากฏว่ามันจะทำด้วย ก็เรียกหินศิลาแรง แล้วก็จะมีหน้าต่างอยู่5ช่อง จะมีหินทรายเป็นประดับด้วยหินทรายนะครับกรอบมัน เหมือนกับที่ เราไปดูคาดว่าเอาของออกมาจากแหล่งหินตัดที่บ้านกวด นะครับที่เราไปดูที่เราผ่านมา นะครับลักษณะปราสาทประเภทธรรมศาลาฮะจะ มีลักษณะอย่างเดียวคือที่พักของคนเดินทางเนี่ยจะมีช่องหน้าต่างอยู่5ช่องนะครับ อันนี้นี่ไม่มีการบูรณะเลยของแท้ๆเลยเมื่อสมัย800 ปีมาแล้วนะครับ
ครับ ผมสงสัยว่าช่องหน้าต่างเนี่ยเขาทำอยู่ฝั่งเดียวใช่ไหมครับ
ครับช่องหน้าต่างนี่ถ้าเราเข้ามาทางด้านหน้าเขาจะทำอยู่ฝั่งซ้าย
ครับทุกปราสาทเลยใช่ไหมครับ
เป็น5 ช่องครับ ทุกปราสาทเลยนะครับ ส่วนใหญ่
อ๋อที่เป็นปราสาทพวก
ครับ
จำพวกไอ้ประเภท
ธรรมศาลา
ธรรมศาลาใช่ไหมครับ
ครับที่พักของคนเดินทางมันจะมีลักษณะนี้อย่างเดียวเหมือนกันหมดเลยแปลนเหมือนกันหมดเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและมีช่องหน้าต่างอยู่5ช่องนะครับ อยู่ถ้าเราเข้าทางปราสาทจะอยู่ทางซ้ายนะครับ
ครับ
นี่ครับลองดูจะมีอยู่5ช่องและจะเหมือนกันหมดเลยกรอบจะเป็นหินทราย ข้างบน ประดับด้วยหินศิลาแลง ทั้งหมดนะครับ
ครับ นี่ก็ช่องหน้าต่างก็มี 5ช่องนะครับ
ครับ
ก็ ช่องหน้าต่าง จะทำคล้ายๆกันนะครับเป็นกรอบหน้าต่างหินทรายนะครับ
ถ้ามาจากเมืองพระนครจากเขมรก็เป็นคืนที่10แล้วที่จะต้องพักไปเมืองพิมาย ยังไม่ตอนแรกก็สงสัยนะครับก็สงสัยว่าทำไม ต้องเดินทางไปเมืองพิมายพิมายเป็นเมืองใหญ่มีอะไรสำคัญ ปรากฏว่าจากการศึกษาเขาบอก การเดินทางค้าขาย พิมายนี่เป็นเกลือสินเธาว์นะครับ เกลือนี่มีสิ่งจำเป็นของผู้คนนะครับหรือสิ่งมีชีวิต
ครับ
ก็จะเดินทางมาเอาเกลือสินเธาว์ที่พิมายนี่แหละ แต่เขมรเนี่ยมีตัวเลสาบนะ ซึ่งเป็น แหล่งปลาน้ำจืดที่ชุกชุมมากเลย
ครับ
จำเป็นต้องเอาเกลือเนี่ยไปถนอมอาหาร ก็เลยจะเป็นเส้นทางที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ยังมีปรากฏ น่าจะเป็นส่วนของ อาจจะเป็นส่วนของทับหลัง นะครับ อันนี้กรมศิลปากรก็ได้ ทำค้ำยันเอาไว้เพื่อไม่ให้กำแพงมันล้มถ้าไม่ค้ำยันนี่ คงล้มไปแล้วนะครับ เพื่อให้อยู่ในลักษณะเดิมไว้ศึกษาให้มากที่สุด จึงทำการค้ำยันเอาไว้นะครับ ทำให้เราเห็นผนัง ลักษณะความกว้างความยาวที่เป็นของจริง อันนี้คือด้านหน้านะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันจะลึกกว่านี้แต่เป็นสลักหักพังแล้วพื้นดินมัน มันทับถมขึ้นมานะครับ
ครับ
มันก็เลยดู เป็นตื้นเขิน ขุดลึกลงไปอีกผมว่าเมตร2 เมตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูปราสาทที่เขาบูรณะแล้วว่า มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เห็นไหมดินทับถมมาถึงกรอบหน้าต่างเลยนะครับ ซึ่ง ถัดจากปราสาทนี้ ต่อไปที่เราจะเดินทางไปก็ ปราสาทบ้านบุ เป็นคืนที่11เป็นจุดพักที่11นะครับ เดี๋ยวเรา จะได้ไปดูกันต่อจากปราสาทนี้
ครับ
อันนี้ก็ ครึ่งทางแล้วที่จะไปเมืองพิมายถือว่าครึ่งทางแล้วจากจำนวนที่พัก17คืน
ครับ
ตรงนี้จะเป็นคืนที่10แล้ว
ครับ
อันนี้คือด้านหลัง นะครับ
โอ้อันนี้คือด้านหลังของปราสาทใช่ไหมครับ
ด้านหลังที่ออกมา จริงๆก็จะมีประตูทางออกมา ด้านในก็อาจจะมีแท่งเคารพบูชาอะไรนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูปราสาทที่เขาบูรณะแล้วจะได้เปรียบเทียบอันนี้เดิมๆเลยครับ
ครับ
EP ต่อไปเป็น EP ที่ 4 นะครับ เราจะไปที่ปราสาทบ้านบุเดินทางด้วยการปั่นจักรยาน ปราสาทบ้านบุอยู่ที่ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นโบราณสถานขนาดเล็กนะครับ ยังไงก็ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปอีกต่อไปนะครับ